เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดู Patch Note ของซีซั่นที่ 12 กันนะครับ ก่อนที่จะไปอธิบาย Patch Note นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมจะอธิบายในส่วนที่มันสำคัญเท่านั้นนะครับ ในส่วนที่มันยิบย่อยหรือว่าไม่ค่อยสำคัญเนี่ยจะไม่ถูกรวมภายในคลิปนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยสามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ในเว็บนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้ description ให้เรามาเริ่มต้นกันที่การปรับ balance Legend ใน patch นี้กันเลยดีกว่าครับ ใน patch ของซีซั่นที่ 12 นะครับ มี Legend ที่ถูกปรับ balance ด้วยกัน 2 ตัวนะฮะ ตัวแรกเลยก็คือคริปโตครับ โดยคริปโตในซีซั่นที่ 12 นะครับ ได้ถูก rework skill อย่างแรกเรามาดูการปรับสกิล passive ของคริปโตกันดีกว่าครับ โดยสกิล passive ของคริปโตนะฮะ จากตอนแรกเนี่ยมันจะสามารถตรวจจับหาศัตรูได้ในระยะ 160 องศานะครับ เขาก็ปรับเพิ่มเป็น 240 องศา ก็ถือว่ากว้างขึ้นนะและเมื่อคริปโตทำการเรียกโดรนกลับ ในขณะที่โดรนของเราเนี่ยกำลังสแกนศัตรูอยู่นะครับ โดรนของเราจะยกเลิกการสแกนทันที แล้วก็จะถูกเรียกกลับคืน ต่อมาเป็นสกิล Tactical ของคริปโตหรือว่าสกิลปล่อยโดรนของเขานะครับ สกิลนี้เนี่ยถูก rework ใหม่หมดเลยนะฮะ โดยจากปกติสกิลนี้เนี่ยเวลากดใช้คริปโตจะทำการเข้าควบคุมโดรนของเขานะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนให้เป็นเวลากดใช้สกิลนี้นะครับคริปโตจะทำการปล่อยโดรนออกไปด้านหน้าเป็นเส้นตรง โดยใช้ระยะเวลาในการเคลื่อนที่ประมาณ 2-3 วิ เพื่อตรวจจับศัตรูที่อยู่ข้างหน้าให้เราเห็นนั่นเองครับ และถ้าหากว่าโดรนที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันไปชนกับกำแพงนะครับ โดรนของคริปโตเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางไปทางอื่นโดยอัตโนมัติ และถ้าเกิดว่าเราต้องการควบคุมโดรนของเราเอง ก็ให้กดตัว Q ค้างเพื่อเข้าสู่โหมดควบคุมโดรนนั่นเองฮะแล้วก็โดรนของคริปโตเนี่ยยังถูกปรับลด HP ลง จากตอนแรก HP อยู่ที่ 60 หน่วย ก็ลดลงเหลือ 50 หน่วย โดยภาพรวมของการ rework โดรนของคริปโตนะฮะก็ถือว่า rework ได้ออกมาดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็ยังมีอยู่นะ นั่นก็คือโดรนของคริปโตที่ปล่อยออกมาเนี่ยจะถูกทำลายได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะเขาปล่อยโดรนออกมาเป็นเส้นตรงไง และแถมโดรนของเขาเนี่ยยังถูกลด HP ลงอีกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อเสียนะแต่อย่างไรก็ตามครับในการปรับสกิลโดรนของคริปโตในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ต้องรอไปติดตามดูในเกมอีกทีนะครับ ว่ามันจะส่งผลต่อตัวคริปโตยังไงกันบ้าง ต่อมาเป็นการปรับ balance ตัวละครที่แคมป์เก่งที่สุดในเกมนะฮะ นั่นก็คือคอสติกนั่นเอง สิ่งที่เขาได้ปรับเกี่ยวกับคอสติกนะครับ นั่นก็คือจากปกตินะครับถังแก๊สของคอสติกเนี่ยเวลาที่มันปล่อยแก๊สออกมา เราจะไม่สามารถทำลายได้ใช่ไหมล่ะครับเขาก็ได้ปรับให้ในตอนนี้ถังแก๊สของคอสติกที่มันมีแก๊สปล่อยออกมาเนี่ยจะสามารถถูกทำลายได้แล้วนะครับ โดย HP ของถังแก๊สคอสติกเนี่ยจะอยู่ที่ 150 หน่วยนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้น้อยเลยนะ เท่ากับคนใส่เกราะขาวเลยนะครับ นอกจากนั้นเขาก็ยังปรับให้ถังแก๊สของคอสติกเวลาที่มันปล่อยแก๊สออกมา แล้วมันถูกทำลายนะครับ ผลของแก๊สเนี่ยจะยังคงเหลืออยู่อีก 2 วิหลังจากที่ถังแก๊สนั้นถูกทำลายนั่นเองฮะ และสุดท้ายถังแก๊สของคอสติกที่มันปล่อยแก๊สออกมา ก็ได้ถูกลดเวลาในการปล่อยแก๊สลง จากตอนแรกมันจะปล่อยแก๊สนาน 12.5 วิ ก็ลดลงเหลือ 11 วินาทีครับ โดยภาพรวมของการปรับถังแก๊สคอสติกใน patch นี้นะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าถังแก๊สที่ปล่อยแก๊สออกมาเนี่ยจะถูกปรับให้สามารถทำลายได้ แต่ว่ามันมี HP ตั้ง 150 หน่วยนะครับ เท่ากับคนใส่เกราะขาวเลยนะ อย่างไรก็ตามก็ต้องไปรอดูกันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะส่งผลดีหรือผลเสียมากน้อยขนาดไหนกับตัวของคอสติกนะฮะ ก็จบกันไปสำหรับการปรับ balance Legend ใน patch นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในการปรับ balance อาวุธแล้วก็ไอเทมต่างๆ ภายในเกมกันบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่การปรับเปลี่ยนอาวุธภายใน AirDrop ของ patch นี้กันครับ โดยในตอนนี้นะครับผมปืน Alternator เนี่ยก็ได้ถูกนำออกมาจาก AirDrop นะฮะ ซึ่งปืน Alternator ที่ถูกนำออกมาจาก AirDrop นะครับเขาก็ได้นำ Hop Up Disruptor หรือว่า Hop Up เจาะเกราะออกไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นปืน Alternator ธรรมดาปกติอย่างซีซั่นก่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืน Volt นะครับก็ได้ถูกนำเข้าไปไว้ใน AirDrop แทนนั่นเองนะครับ โดยเขาเนี่ยได้ปรับเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม size magazine ให้กับ Volt ที่มันอยู่ใน AirDrop นั่นเองฮะ แล้วก็ใน patch นี้นะครับผมมีการเพิ่ม Hop Up ใหม่เข้ามาภายในเกมนะฮะ โดย Hop Up อันนี้มีชื่อว่า Kinetic Feeder ซึ่ง Hop Up อันนี้นะครับเอาไว้ใส่กับปืน Triple Take แล้วก็ Peacekeeper โดยความสามารถของ Hop Up Kinetic Feeder นะครับ เมื่อทำการสไลด์แล้วก็ทำการเข้า scope เนี่ยจะทำให้มันชาร์จได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ และนอกจากนั้นในตอนที่เราสไลด์เนี่ยมันจะทำการ reload กระสุนให้เราอัตโนมัติอีกด้วยฮะ ก็สำหรับ Hop Up Kinetic Feeder นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็น Hop Up ที่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยทีเดียวครับ แล้วก็ Hop Up ต่อมาที่ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Hop Up Hammer Point นั่นเองฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าผมคิดถึง Hop Up อันนี้มาก ๆ เลยนะสำหรับ Hammer Point นะครับผมก็เอาไว้ใส่ปืน 3 ปืนด้วยกัน นั่นก็คือ P2020 Mozambique นะฮะ แล้วก็เพิ่มมาอีกปืนหนึ่งในซีซั่นนี้นะครับ นั่นก็คือปืน RE45 ครับ ซึ่ง Hop Up Hammer Point นะครับผมเวลาใส่กับปืนแล้วเนี่ยจะทำให้ปืนนั้นนะครับเวลายิงคนที่ไม่มีเกราะเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้นนั่นเอง ซึ่งเมื่อใส่กับปืน P2020 จะทำให้เวลายิงคนที่ไม่มีเกราะแรงขึ้น 50%เวลาใส่กับโมซัมบิกจะทำให้ยิงคนที่ไม่มีเกราะแรงขึ้น 35% แล้วก็เมื่อใส่กับปืน RE45 จะทำให้ยิงคนที่ไม่มีเกราะแรงขึ้น 35% ครับ คือต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าสิ่งที่น่ากลัวของการเพิ่ม Hammer Point มาใน patch นี้เนี่ยนั่นก็คือมันสามารถเอาใส่กับ RE45 ได้นั่นเองนะครับ คือปืน RE45 เนี่ยมันรัวอยู่แล้วนะครับผม และถ้ามันใส่ Hop Up Hammer Point อันนี้เข้าไปเนี่ยผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่ามันจะกลายเป็นปืนที่น่ากลัวขนาดไหนกันนะฮะ อย่างไรก็ตามครับ ไปรอติดตามเล่นกันในซีซั่นที่ 12 ดูนะครับว่าปืน RE45 ที่ใส่ Hammer Point เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เป็นปืน meta ในซีซั่นนี้กันได้หรือเปล่า ต่อมาเป็นการปรับในส่วนของ Hop Up Shatter Cap นะครับ ซึ่ง Hop Up อันนี้นะครับ เอาไว้ใส่กับปืน 30-30 Repeater แล้วก็ธนู โดยสิ่งที่เขาได้ปรับนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราเก็บ Hop Up อันนี้ไปใส่ในปืนใดปืนหนึ่งปุ๊บนะครับผม มันจะทำให้ Hip Fire หรือว่าการยิงแบบไม่ scope ของปืนนั้นเนี่ยกลายเป็นการยิงใน pattern ของลูกซองไปโดยทันทีเลยครับ ซึ่งตอนก่อนที่มันจะปรับนะครับผมเวลาเราใส่ Shatter Cap เข้าไปในปืนใดปืนหนึ่งนะครับ เราจะต้องกดเปลี่ยนโหมดปืนก่อน เพื่อให้มันสามารถยิงใน pattern ของลูกซองได้นั่นเอง แต่ใน patch นี้นะครับเขาก็ปรับให้ใส่เข้าไปปุ๊บครับ คุณไม่ต้องไปกดเปลี่ยนโหมดอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่มันจะเปลี่ยน hip fire ของคุณ ให้เวลายิงเนี่ยมันจะกลายเป็น pattern ลูกซองเองครับ และถึงแม้ว่า Shatter Cap เนี่ยจะใส่เข้าไปในปืนใดปืนหนึ่งแล้ว จะทำให้การยิงแบบ Hip Fire เนี่ยเป็นการยิงแบบ pattern ลูกซองแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายิงแบบ scope โดยที่ปืนนั้นมี Shatter Cap เนี่ยมันก็จะเป็นการยิงแบบปกติอยู่นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลย แล้วก็การปรับอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเขาได้ปรับลด damage ในการยิงในแบบ pattern ลูกซองลง1 damage ครับ การปรับ Shatter Cap ใน patch นี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นการปรับที่ดีมากนะครับผมเพราะใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยน hip fire ของคุณให้กลายเป็นการยิงแบบ pattern ลูกซองโดยทันที โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนโหมดปืนนะครับและนอกจากนั้นพอคุณยิงแบบเข้า scope เนี่ยนะครับผมมันก็จะกลายเป็นการยิงแบบปกตินะฮะซึ่งถือว่าสะดวกแล้วก็เป็นอะไรที่น่าใช้มากๆเลยนะฮะสำหรับ Hop Up Shatter Cap ใน patch นี้โอเคครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการปรับ balance อาวุธกันแบบจริงๆกันแล้วนะครับผม โดยปืนแรกที่ถูกปรับนะฮะ นั่นก็คือปืน Triple Take ครับ ในส่วนของปืน Triple Take นะครับ ได้ถูกลด damage ลง จากตอนแรกครับ damage นัดละ 23 ก็ลดลงเหลือนัดละ 21 ปืนต่อมาที่ถูกปรับนะฮะ นั่นก็คือปืน Flatline นั่นเองครับ ในส่วนของปืน Flatline ครับ ก็ถูกลด damage เช่นกันนะครับ โดยจากตอนแรกนัดละ 19 ก็ลดลงเหลือนัดละ 18 ครับปืนต่อมาที่ถูกปรับนะครับ นั่นก็คือ Rampage นั่นเองนะครับผม จริงๆการปรับอันนี้เนี่ยมันถูกปรับมาตั้งแต่ซีซั่นที่ 11 แล้วนะครับผมในตอนที่เขานำเอาออกไปจาก Firing Range นั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้เขียน Patch Note บอกไงแล้วก็มาเขียนใน Patch Note บอกในซีซั่นที่ 12 นี้แทนนะครับโดยสิ่งที่เขาได้ปรับก็คือลด damage นะครับจากนัดละ 28 เหลือนัดละ 16 แล้วเขาก็ยังปรับให้เวลาที่ Rampage ชาร์จ Thermite Grenade แล้วเรายิงออกไปเนี่ยจะทำให้พลังในการชาร์จของมันเนี่ยหมดเร็วขึ้นนั่นเองฮะแล้วก็การปรับ balance อาวุธอย่างสุดท้ายใน patch นี้นะครับ นั่นก็คือเขาได้เพิ่มปืน Flatline แล้วก็ปืน Longbow เข้าไปอยู่ใน Replicator หรือว่าอยู่ในที่ craft นั่นเองครับ นั่นหมายความว่าใน patch นี้นะครับ ทั้งปืน Flatline แล้วก็ Longbow เนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บได้ตามพื้นภายใน map อีกต่อไปนะครับ ถ้าเราอยากใช้เนี่ยเราจะต้องไป craft เอาใน Replicator เท่านั้นนะครับ ซึ่งแต้มในการ craft ของเจ้า 2 ปืนนี้นะครับใช้ 30 แต้ม craft เท่านั้นนะครับผมในการ craft ก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ ซึ่งทั้ง 2 ปืนนี้เวลาเรา craft ออกมา มันจะไม่มีของแต่งปืนใดๆออกมาให้ด้วยนะครับ แต่มันจะได้แค่ตัวปืนพร้อมกับกระสุน2 stack ออกมาให้เราเท่านั้นครับ ซึ่งการเพิ่มเจ้า 2 ปืนนี้เข้าไปอยู่ในที่ craft แทนที่เราเนี่ยจะเก็บได้ตามพื้นทั่วไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เขาเนี่ยได้เพิ่มอาวุธเข้าไปในที่ craft นะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้ที่ craft เนี่ยมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ และนี่ก็คือเนื้อหาสำคัญของ Patch Note ในซีซั่นที่ 12 นี้นั่นเองฮะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ Patch Note ของซีซั่นที่ 12 นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ซีซั่นที่ 12 นะครับ จะอัปเดตในวันที่ 9 เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็น่าเสียดายมากนะครับ เพราะว่าวันที่ 9 เนี่ยผมติดธุระสำคัญนะฮะ ยาวไปจนถึงประมาณวันที่ 14-15 นู่นเลยนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆ หรือว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเล่นซีซั่น 12 กันอย่างสนุกสนานนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ LCT เพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอปืนไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?